แทะเข้าไปตอกอร่อยไหม อร่อยไหมลังน่ะกล่องน่ะอร่อยไหมลูก อร่อยไหม อร่อย อร่อยปะ แทะเข้าไป แทะจนจะพังหมดแล้วน่ะแทะเข้าไป ฮะ มันอร่อยเหรอฮะ มันแซ่บไงแซ่บเหรอ โอ้ย อ่ะอยากแทะแทะเข้าไปอ่ะ พังแล้วก็เดี๋ยวป๊าป๊าซื้อให้ใหม่ ฮะ แล้วเมื่อไหร่จะนอนเนี่ยฮะ แอร์ก็เปิดละแล้วเมื่อไหร่จะนอน อ่ะแทะเข้าไป เพลินเพลินแทะเข้าไป ฟันมันไม่หักใช่ไหม แสบบ่น้ำลายตัวเองอ่ะแสบบ่ ฮะ แสบบ่ล่ะ บักหล่าแสบบ่ ท่าไหนก็ไม่สะใจอ่ะเปลี่ยนท่าอ่ะ ท่าไหนก็ได้ โลกจะได้จำใช่ไหม ฮะ ท่าไหนก็ได้โลกจะได้จำ มันเป็นจังได มันเป็นจังได ไม่นอนจักทีเนี่ยมันเป็นจังได เมื่อไหร่จะนอน เมื่อไหร่จะนอนล่ะฮะ เมื่อไหร่จะนอน ไม่ต้องมามองตาปิ๊บปิ๊บ แทะจังกล่องเนี่ยฮะ ไม่ต้องมามอง ตาก็ตี ตาตีป่ะเราอะ ต้องมาหลบไม่ต้องมาหลบสายตา ทำเป็นหลบ หลบทำไม หลบทำไมล่ะฮะ แน่จริงมองสิ สบตามาแล้วไปไหนอีก ไหน ฮะ ข้าวตอกทำอะไร เอาเข้าไป มันไม่มีที่อยู่ใช่ไหม มันไม่มีที่อยู่ใช่ไหมลูก อยู่ตรงไหนก็ไม่สะใจ แทะเข้าไป ข้างล่างมันนอนแทะไม่ได้ใช่ไหมต้องไปอยู่ข้างบนนั้นน่ะ ไป แทะเข้าไป ฮะ แทะไป ไหม มันไม่มีที่จะอยู่ใช่ไหมเนี่ย เอาเข้าไป เออ อ่ะ ตรงไหนก็ไม่สะ เอา เอาไป ตรงไหนก็ไม่สะใจ เอา ตาก็จะลืมไม่ขึ้นอยู่ละ โอ้ย ตาก็หลีลง หลีลงเนี่ยฮะ ไม่ต้องมาเหลือกตามอง ไม่ต้องมาชำเลืองตามองหม่ามี้เลย เออ ง่วงก็ง่วง ง่วงไหม ไม่นอนสักกะที อ่ะ ไปไหนอีก เอาอะไรอีก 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 อ่ะ มุดเอาอะไรอีก เอา เอา อ่ะ อ่ะ ชายผ้าห่ม ทำอะไร ข้าวตอก ข้าวตอก ตอกทำอะไรอ่ะ ตอก ตอกทำอะไร ตอกทำอะไรเนี่ย อ่ะ มันมีอะไรอยู่ในผ้า อ่ะ อ่ะ เออ อ่ะ ทำอะไร อ่ะ จะเอาท่าไหน อ่ะ อ่ะ บักหล่าง่วง บักหล่าง่วงก็ไม่นอน ไม่ต้องมามองชำเลืองตามองหม่ามี้หรอก ไม่ต้องมาเถียง โอ้โอ้ ฝนตกแล้ว เสียงฝนตก บักหล่าฝนตกว่ะ จะเล่นน้ำฝนไหมบักหล่า บักหล่าง่วงนอน